วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้นะครับ พัดลมไอเย็นนะครับของยี่ห้อ Kool plush นะครับรุ่น AC901 น้ำจะหยดบริเวณด้านล่างนะครับของล้อนะครับ วิธีแก้วิธีอย่างหนึ่งก็คือ เราแกะแผงคอยด้านข้างครับ <coughs> แผงกั้นด้านข้างเสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ครับ ช่องนี้นะครับ เมื่อน้ำมันล้นจากแผงคอย มันจะมาเอ่ออยู่ตรงนี้ครับนะฮะแล้วมันจะซึมผ่านตะเข็บ แล้วไหลลงไปด้านล่างครับนะทำให้เกิดน้ำหยดดังนั้นวิธีการคือเราทำความสะอาดตรงช่องระบายน้ำตรงนี้ครับ ตรงหยักตรงนี้นะครับ มันจะมีร่องรูอยู่นิดนึงนะครับ อยู่สองฝั่งนะครับ ให้เราหาเหล็กกลมๆนะครับ แข็งๆหน่อยนะครับ แย่นะครับ <coughs> แย่ลงไปนะครับ แย่เพื่อทำความสะอาดนะครับ ร่องตรงนี้เพื่อทำให้น้ำที่มันเอ่อตรงนี้ระบายลงไปในถังเก็บน้ำให้สะดวกนะครับ ทุกช่องนะครับ ทุกช่องนะครับ ทุกช่องเลยนะครับ แล้วทำความสะอาดนะครับ บริเวณนี้ให้ทั่วเลยครับ สังเกตว่าเมื่อเราระบายตรงนี้เสร็จปั๊บทำความสะอาดตรงนี้เสร็จปั๊บน้ำจะไม่เอ่อพอน้ำไม่เอ่อปั๊บมันจะไม่ซึมตามตะเข็บแล้วลงไปด้านล่างนะครับ แล้วไม่ซึมตะเข็บลงไปด้านล่างนะครับนี่คือวิธีแก้อันดับแรกนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แย่ทั้งสองข้างเลย ถ้ามันหยดทั้งสองข้างก็แย่ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้คือวิธีแก้น้ำหยดตรงด้านล่างของล้อนะครับ ยี่ห้อ Kool plush นะครับลมไอเย็นยี่ห้อ Kool plush นะครับ รุ่น AC901 วันนี้ก็แค่ขอจบแค่ตรงนี้นะครับ